สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณลานจอดรถของจุดท่องเที่ยวสะพานแดง ตรงนี้ก็จอดรถได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าบริการ แต่ถ้าเต็มก็ยังมีของเอกชนที่อยู่ด้านในเข้าไปนะครับ ก็จะคิดราคา ยี่สิบ บาทสำหรับรถยนต์นะครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวสะพานแดง ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวทะเลใกล้กรุงเทพ เป็นสะพานไม้ริมทะเล และจุดชมวิวในจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งอยู่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ห่างจากถนนพระรามสองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ล่าสุดนะครับ ได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก แม้จะเป็นวันธรรมดา โดยหากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ที่นี่ก็จะคึกคักมากขึ้น เนื่องจากช่วงนี้ได้มีฝูงนกนางนวลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ นิยมมาดูนกให้อาหารนกที่เข้ามาโฉบจากบนมือ และถ่ายภาพนกนางนวล สำหรับการเดินทางใช้ถนนพระรามที่สองฝั่งขาออก ผ่านบิ๊กซี จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเล จนสุดทางก็จะเจอสามแยกให้เลี้ยวขวาใช้ถนนสคสี่ศูนย์ศูนย์แปด ก็วิ่งไปประมาณ สี่กิโลครึ่ง ก็จะเจอปั๊มบางจากซ้ายมือนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานข้ามคลองพิทยาลงกรณ์ วิ่งตรงก็จะไปเจอสามแยกนะครับ จากนั้นให้เลี้ยวขวา ขับไปประมาณ สองกิโลครึ่ง ซ้ายมือจะมีทางเข้าศาลมัชนุ ก็วิ่งจนสุดทางนะครับ ก็จะเจอที่จอดรถสะพานแดงก็ถึงเลยผมเดินเข้ามาก็จะผ่านแผงขายอาหารทะเลตากแห้งของชาวชุมชนนะครับ ที่เขานำมาจำหน่าย แล้วก็จะมีห้องน้ำไว้บริการ มีร้านอาหารให้บริการด้วย สะพานแดงก็สร้างโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สะพานมีความยาว เจ็ดร้อย เมตร ทอดยาวไปตามอ่าวไทย ด้านหลังล้อมรอบด้วยป่าชายเลน มีไม้ไผ่เป็นแถวเพื่อชะลอคลื่นชายฝั่ง และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติของท้องทะเล ทางเดินก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจุดชมวิวปลาโลมา เพราะในช่วงฤดูหนาว พฤศจิกายนถึงมกราคม ซึ่งลมเย็นพัดเข้ามาสู่อ่าวไทย ก็จะเป็นจุดชมปลาโลมา ทางเข้าสะพานแดงนะครับ จะผ่านศาลเจ้ามัจฉานุ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ชาวประมงพื้นบ้านเคารพบูชาอย่างมาก รวมถึงมีร้านอาหารให้บริการ มีบ้านพักสำหรับผู้ที่ต้องการพักค้างคืน ในส่วนริมทะเลก็มีภูมิทัศน์สวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อน นั่งชมวิวแล้วก็ถ่ายภาพ ผมเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายนะ เขียนว่าสะพานแดง ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ยืนให้อาหารนกนะ แล้วก็มีนั่งพักผ่อนนะครับ บริเวณลาน ทางเข้าสะพานแดง สะพานแดงก็จะมีทางเดินอยู่สองมุมนะครับ มีมุมขวามุมซ้ายนะ เดี๋ยวผมพาดูนิดหน่อยนะครับ สำหรับสะพาน เพราะว่าเนื่องจากว่าสะพานยาวมากเลย ผมเดินจนสุดทางนะครับ มา สองสาม คลิปแล้ว เมื่อต้นปีก็เดินมาครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอพาดูในส่วนนกนางนวลดีกว่านะครับ เผื่อหลายท่าน ที่จะมาและยังไม่ทราบนะครับ ว่าตอนนี้ นกนางนวลได้เข้ามาที่สะพานแดงแล้ว พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นเขตของจังหวัดสมุทรสาครนะ ก็จะอยู่ติดกับเขตบางขุนเทียนนะครับ ของกรุงเทพมหานคร เรียกว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมากๆเลย จากทางเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินด้านขวานะ ถ้าท่านจะไปศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็ให้เดินไป ด้านขวานะครับ เดินไปเรื่อยๆ นกนางนวลก็บินวนๆนะครับ บินวนๆล้อมรอบไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากว่ามี นักท่องเที่ยวนะครับ เขา นำอาหารนกนะครับ เข้ามาให้นกกินนะ นกก็เลยบินโฉบบนมือคนที่ให้อาหาร แล้วก็มีบางส่วนนะครับ ที่ลอยอยู่ ในน้ำ ก็เป็นนกนางนวลนะครับที่ลอยอยู่ในน้ำนะแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่บินวนๆอยู่ วันที่ผมมานะครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะวันธรรมดาก็ยังมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมากกว่านี้ เวลาที่เหมาะที่สุดนะครับผมแนะนำห้าโมงเย็น แดดร่มลมตก นกนางนวลจะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวให้อาหาร กันเยอะด้วยนะครับในช่วงกลางวันก็มีนะแต่ว่าจะมีไม่มากเท่าไหร่เนื่องจากบางครั้งอากาศมันจะร้อนนะครับ นกก็อาจจะไม่บินเท่าไหร่ ไม่ค่อยมานะครับแต่ว่าช่วงเย็นจะมากันเยอะ วันที่ผมเดินทางมานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะปกติก็จะมีแดดนะแต่วันนี้ฟ้าหลัวเป็นบรรยากาศ เริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับ เมื่อเข้าฤดูหนาวนะครับ นกนางนวลเขาก็จะบินมานะนกนางนวลเข้ามาที่สะพานแดงประมาณปีสองปีนี่เองนะครับ ตอนแรกๆก็ไม่มีนะ มามีช่วงหลังๆนะครับ ก็มีนกนางนวลเข้ามา ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มจำนวนมากขึ้น เดี๋ยวผมพาดูสะพานนะครับที่ยื่น ไปในทะเลนะตรงนี้มีนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาเดินถ่ายภาพถ่ายรูปแล้วก็ให้อาหารนกนะครับเป็นจำนวนมาก ผมเดินถ่ายภาพนะครับ ผมก็จะเจอ นกนะครับ ถ่ายมูลมาโดนตัวก็มีนะนะครับผมโดนนะ วันที่มาถ่ายวันนี้ก็โดนนะครับ โดนเรียกว่าเต็มเสื้อเลย เขาบินโฉบมาแล้วครับแล้วก็มาถ่ายมูลลงเสื้อผมพอดีเลย เรียกว่าไม่มีเฉี่ยวเลยนะโดนเต็มๆ บางคนก็ให้อาหารนกเก่งนะ รู้วิธีให้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะคนที่เขา ให้อาหารนกเก่งๆนะครับเดี๋ยวจะเจอนะ ที่ว่านกมาโฉบบนมือเขาเลยนะ มันก็มีวิธีเหมือนกันนะครับไม่ถูกวิธีนกอาจจะกลัวนะกลัวแล้วจะไม่เข้ามาโฉบนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาที่สะพานนะครับที่ยื่นออกไปในทะเลนะตอนนี้มายืนจนสุดสะพานเลย เนี่ยผู้ชายคนนี้นะครับเนี่ยวิธีที่ถูกต้องแบบนี้นะพยายามยืนในตำแหน่งที่นกมันบินวนมานะครับวนแล้วผ่านเรา นะครับแล้วก็ยื่นมือชูไปนะครับ เนี่ยนะครับวางแบบนี้นะบางคนก็วางที่มือเยอะๆนะครับวางที่มือแล้วชูไปตรงๆเนี่ย ชูไปสูงๆนะครับ เพื่อให้ นกมันเห็น นะครับเพื่อให้นกมันเห็น แล้วอยู่นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆนะครับมันเข้ามาโฉบยังไงนะเดี๋ยวดูช้าๆภาพนี้นะครับ นี่นะบินเข้ามาโฉบปั๊บนะนะครับ โฉบจากบนมือเลยนะ บางทีก็ต้อง ดูจังหวะนะครับดู ตำแหน่งที่จะยืนนะ ถ้าคนมากๆเกินไปเนี่ยบางทีมันก็กลัวนะครับนกมันกลัวไม่กล้าบินโฉบเข้ามา บางครั้งเราก็ต้อง ไปยืนในตำแหน่งที่ ดูแล้วนกมันจะไม่กลัวนะครับยื่นมือไปสูงๆนะ นะครับยื่นมือไปสูงๆ บางคนก็ยืนอยู่นานนกไม่ทานนะครับนกไม่เข้ามาโฉบเลยนะเพราะว่าบางทีมันกลัวนะครับ มันมองไม่เห็นก็มีนะมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
เราต้องยกขึ้นอย่างเงี้ย
ก็ลองดูนะครับทำแบบไหนนกจะเข้ามาโฉบง่ายๆนะ ก็เป็นภาพที่น่าถ่ายเก็บไว้นะครับนกเข้ามาโฉบอาหารบนมือเราเลยนะ ตอนนี้ผมเดินมานะครับจากทางเข้านะ บนลาน อเนกประสงค์นะครับด้านซ้ายเลย นะครับด้านซ้ายก็จริงๆก็จะมียาวไปอีกนะ แต่ผมอยู่แค่จุดที่เป็นนกนางนวลแล้วกันนะครับตรงนี้ก็ยาวไปอีกไกลนะแล้วก็มีศาลาพักด้วย เนี่ยนะครับนกนางนวลจะบินวนมานะเนี่ยจุดแบบนี้นะ นะครับชูมือไปสูงๆนะครับทำให้นกเขาเห็นอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้ว ฟ้ามืดเร็วนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาว มีเวลาก็มากันได้นะ ช่วงนี้นกนางนวลเข้ามาแล้ว หลายๆท่านต้องการมาถ่ายภาพ ถ่ายวิวสวยๆ ถ่ายภาพกับนกนางนวล หรือมาให้อาหารนกนางนวล ก็มาได้เลยนะ ผมแนะนำช่วงประมาณ ห้าโมงเย็น ช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นกจะมาเยอะ แล้วก็บินนะครับ โฉบแบบเนี้ยนะ และอีกอย่างหนึ่งไม่ร้อนด้วยนะครับ เหมาะแก่การถ่ายภาพถ่ายรูป และก็นั่งพักผ่อน นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ สะพานแดง ตำบลพันท้ายนรสิงห์ จังหวัดสมุทรสาคร อยู่ใกล้ๆกับบางขุนเทียนนะครับ ใกล้กรุงเทพมากๆเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สมัครเป็นสมาชิกให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ